วันนี้ก็ขอแนะนำบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกคนในด้านพุทธานุสติกรรมฐาน แต่ความจริงแล้วกรรมฐานที่เราปฏิบัติกันก็เป็นพุทธานุสติทั้งหมดเท่าที่ปฏิบัติมา คำว่าพุทธานุสติแปลว่านึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ถ้านึกถึงพระพุทธเจ้าก็แปลพุทธานุสติและวิธีปฏิบัติคำภาวนาในพุทธานุสติก็ไม่ได้มีแต่พุทโธอย่างเดียวถ้าใช้คำภาวนาในอิติปิโสบทต้นทั้งหมด จะใช้ตรงไหนก็ได้เป็นพุทธานุสติหมด อย่างที่เขาภาวนาว่าสัมมาอรหังอย่างนี้ก็เป็นพุทธานุสติตอนที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัทหรือว่าลูกหลานทุกคนที่มาปฏิบัติในวันนี้กรรมฐานจริงๆสำคัญในการขึ้นต้น การขึ้นต้นที่ก่อนจะภาวนา หรือว่าเวลายามว่างไม่ใช่ภาวนาแต่เป็นอารมณ์คิดคำว่าอารมณ์คิดก็ไม่จำเป็นต้องคิดทุกลมหายใจเข้าออก นั่นก็หมายความว่ามีจังหวะอารมณ์จิตว่างหน่อยหนึ่งเราก็คิด คิดเพื่อมันจิตเป็นกุศล อารมณ์คิดก็คือหนึ่งเพื่อให้กรรมฐานทรงตัว อันดับแรกให้คิดถึงพรหมวิหารสี่พรหมวิหารสี่นี่เป็นพื้นฐานใหญ่ของทาน ศีล และก็ภาวนาสมถะภาวนาก็ดีวิปัสสนาภาวนาก็ดีทั้งหมด ขึ้นอยู่กับพรหมวิหารสี่หมด ถ้ามีพรหมวิหารสี่กำลังใจอย่าง ประจำกำลังใจอย่างเดียวคือว่าการให้ทานก็มีเป็นปกติ การรักษาศีลศีลก็มีการทรงตัว จะเจริญฌานสมาบัติฌานสมาบัติก็ทรงตัว จะเจริญวิปัสสนาญาณวิจัตวิปัสสนาญาณก็แจ่มใสก็ว่าพรหมวิหารสี่ก็คือหนึ่งเมตตาความรัก สองกรุณาความสงสาร สามมุทิตามีจิตอ่อนโยนไม่ฉาริษยาใคร เห็นใครได้ดีพลอยยินดีด้วย สี่อุเบกขาวางเฉย ตามที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำไว้ในอุทุมปริยกาสูตรเมื่อก่อนที่จะภาวนาก่อนที่รู้ลมหายใจเข้าออก ให้ทุกคนแผ่เมตตาไปในจักรวาลทั้งปวง ในก็หมายความว่าแผ่เมตตาไปทั่วโลก ให้มีความรู้สึกว่าคนก็ดีสัตว์ก็ดีทั้งโลกนี้ทั้งหมด เราจะไม่เป็นศัตรูกับใคร เราจะเป็นมิตรที่ดีของคนและสัตว์ทั้งโลกเสมอกัน ถ้ามีอารมณ์คิดอย่างนี้อารมณ์ใจก็เป็นสุข ถ้าต่อไปกรุณาความสงสาร เมื่อแผ่เมตตาจิตแสดงความรักคนสัตว์ทั้งโลกแล้ว จิตก็มีความสงสารคิดว่าคนก็ดีสัตว์ก็ดีทั้งโลก ที่เขามีความทุกข์อยู่ ถ้าไม่เกินวิสัยที่เราจะช่วยเหลือได้เราจะช่วยเหลือให้มีความสุขต่อไปมุทุตา มีจิตใจอ่อนโยนคือไม่อิจฉาริษยาใคร เห็นใครได้ดีพลอยยินดีด้วย เพราะการพลอยยินดีกับความดีของเขาทำให้เราเป็นคนดีตามเขาขึ้นไปด้วย แล้วก็สี่อุเบกขาวางเฉยกฎของกรรมอะไรเช่นว่ามีการป่วยไข้ไม่สบายหรือมีการขัดข้องต่างๆเกิดขึ้นกับร่างกาย แล้วก็ถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของร่างกายที่เกิดมาต้องเป็นอย่างนี้ แต่ทุกขเวทนานั้นมีจริง แต่ว่าจิตใจยอมรับต้องถือว่ามันเป็นธรรมดาในเมื่อมีร่างกายขึ้นมาการป่วยไข้ไม่สบายก็ต้องมี นี่ประการหนึ่งถ้าโทษทันอันใดเกิดขึ้นแก่บุคคลใด ถ้าบุคคลนั้นถูกลงโทษตามกฎของกรรมและกฎของระเบียบ เราก็จะวางเฉยไม่โกรธผู้ลงโทษอย่างนี้จะเป็นอุเบกขาอันนี้เป็นอารมณ์ใจขั้นแรกที่นักปฏิบัติทุกคนต้องมีประจำใจเพื่อความเป็นสุขของอารมณ์ และรายการที่สองต่อไปสังหวัตถุสี่ เมื่อมีเมตตาความรักกรุณาความสงสารมุทิตามีจิตอ่อนโยนอุเบกขาวางเฉยแล้ว จุดที่การปฏิบัติของเราที่จะพึงเข้าถึงคนให้คนมีความรักเป็นไม่เรียกเรียกว่าเป็นเพื่อนกัน เป็นมิตรสหายกันเป็นที่ชอบพอกัน ไม่เป็นศัตรูกันก็คือหนึ่งทานการให้การรู้จักสงเคราะห์ซึ่งกันและกันเป็นปัจจัยเกิดความรัก การสงเคราะห์นี้มาจากเมตตาความรักกรุณาความสงสาร เพราะถ้าเรามีความรักในบุคคลผู้นั้นถ้าเขามีทุกข์ความสงสารมันก็เกิด เมื่อความสงสารเกิดเราให้การสงเคราะห์ตามกำลังที่เราจะพึงให้ได้ อย่างนี้ผู้รับก็จะมีกำลังใจรักบุคคลผู้ให้ เราก็มีจะมีมิตรมีความสุข สองปิยวาจาวาจาเป็นที่รัก แต่ก็หมายความเวลาที่จะพูดอะไรออกไปดูว่าบุคคลประเภทนี้ชอบกล่าววาจาประเภทไหน วาจาถ้อยคำประเภทใดที่เขาชอบเราพูดประเภทนั้นก็จะเป็นที่รักของบุคคลผู้ผู้รับฟังสามอัตจริยาการช่วยเหลือการงานซึ่งกันและกัน อันหนึ่งก็เป็นปัจจัยเกิดความรักเหมือนกัน ถ้าเขาขัดข้องทางกำลังกายไม่สามารถทำงานได้ ทำงานชิ้นนั้นไม่สำเร็จเราช่วยเหลือให้เขาทำงานสำเร็จความรักก็เกิดขึ้นระหว่างพวกอาการบุคคลนั้นสี่สมานัตตาการไม่ถือตัวไม่ถือตน การไม่ถือตัวไม่ถือตนพบบุคคลผู้ใดก็ตามถือว่าเรากับเขาเป็นมิตรกัน เรากับเขาเป็นคนเช่นกันไม่ดูถูกไม่ดูหมิ่นกันอันนี้ก็เป็นปัจจัยเกิดความรัก รวมความว่าพรหมวิหารสี่ก็ดี สังหวัตถุสี่ก็ดีก็เป็นกฎของโรงเรียนสุธรรมยานเถระ โรงเรียนพระธรรมยานวิทยาเถระนั้นมีเป็นกฎอยู่ คือกฎนอกจากนี้นอกและก็กฎทั่วไป ทั้งหมดที่ญาติโยมพุทธบริษัทเอาไปปฏิบัติได้นะถ้าเจริญกรรมฐานควรปฏิบัติได้ ต่อไปก็ขอญาติโยมทุกคนและทุกคน ให้ปฏิบัติตั้งอยู่ในกรรมบทสิบ ควบศีลห้า คือศีลห้าด้วยกรรมบทสิบด้วยความจริงศีลกรรมบทสิบจริงก็คล้ายๆกับศีลห้า ทีนี้จะต้องปฏิบัติร่วมกันไปเพราะว่ากรรมบทสิบปฏิบัติได้ละเอียดมาก สำหรับกรรมบทสิบควบศีลห้าก็คือหนึ่งเว้นจากการฆ่าสัตว์ สองเว้นจากการลักทรัพย์ สามเว้นจากการประพฤติผิดในกาม ที่ทางกายแล้วก็สี่ไม่ดื่มสุราและเมรัย จัดทางกายเป็นสี่อย่างกำหนดสิบควบศีลห้า สำหรับวาจากำหนดสิบต้องปฏิบัติสี่เหมือนกัน คือหนึ่งเว้นจากการพูดปด เว้นจากการพูดคำหยาบ เว้นจากการพูดส่อเสียดเข้าแตกร้าวกัน พูดเว้นจากวาจาเพื่อเจ้อเหลวไหลไร้ประโยชน์แล้วก็ทางจิตใจทางจิตใจก็คือหนึ่งไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นใดมาเป็นของเราโดยไม่ชอบธรรม สองไม่จองล้างจองผลาญไม่จองเวรจองกรรมใครไม่คิดประทุษร้ายเขา แล้วก็สามยอมรับนับถือคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้าทุกคนตั้งอยู่ในกฎตามที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดสมาธิขั้นต้นก็ดีขั้นกลางก็ดีแม้แต่ฌานสมาบัติก็ตาม จะมีการทรงตัวศีลก็บริสุทธิ์ นี่การเจริญกรรมฐานมีความจำเป็นอย่างยิ่งต้องมีศีลเป็นพื้นฐาน ถ้าบุคคลใดมีทั้งศีลมีทั้งกรรมบทสิบเป็นพื้นฐานกำลังสมาธิจะทรงตัวดีมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปฏิบัติกันนี้เป็นการปฏิบัติหมวดที่สามคือเรียกว่าชละพิญโย คือเป็นพิญญาสมาบัติถ้าทุกคนมี พรหมวิหารสี่ประจำใจ มีสังหาวัตถุสี่ประจำใจมีศีลห้ากำหนดสิบประจำใจ อย่างนี้ทิพยานจะมีสภาพแจ่มใสมากจะเห็นชัดเจนแจ่มใสต่อไปก็ขอเข้าเขตของพุทธพุทธานุสติกรรมฐานคำว่าพุทธานุสติกรรมฐานแปลว่านึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์หรือว่าจะมีเวลาภาวนาหรือไม่ภาวนาก็ตาม ปกติถ้าใจมีความสุขใจมีลมว่างก็นึกถึงพระพุทธเจ้าการนึกถึงพระพุทธเจ้าเรียกว่าพุทธานุสติ ถ้าเวลาภาวนา เวลาภาวนานี่จะใช้จุดใดจุดหนึ่งในกรรมในอิติปิโสบทต้นใช้ได้หมด แต่ว่าส่วนมากที่ใช้กันใช้คำว่าพุทโธภาวนาว่าพุทโธคือให้ใจเข้านึกว่าพุทให้ใจออกนึกว่าโธ ทีนี้เป็นที่เวลาที่ภาวนาไป แต่ตามแบบจริงๆถ้าบอกว่าพุทธานุสตินี่จะทรงฌานจะทรงสมาธิได้ไม่สูง อย่างมากก็ถึงขั้นอุปจารสมาธิ แต่ว่าพระโบราณอาจารย์ท่านมีความฉลาดท่านแนะนำไว้ ให้เอาจิตใจจับนึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งการเอาจิตใจจับนึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งอันนี้เป็นกสิณ นี่ก่อนเริ่มเริ่มต้นอันดับแรกก็คือให้ใจเข้ารู้ว่าให้ใจเข้าควบคุมลมให้ใจก่อน หายใจออกรู้ว่าหายใจออก หายใจเข้ายาวหรือสั้นหายใจออกยาวหรือสั้นเราก็รู้ ถ้ารู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกอย่างนี้เป็นสมาธินานาปานุสติกรรมฐาน ต่อไปก็ใช้คำภาวนาควบ หายใจเข้านึกว่าพุทหายใจออกนึกว่าโธถ้าจิตไปนึกถึงอย่างอื่นเข้ามาแทรกก็เป็นของธรรมดามันรู้สึกตัวว่าเผลอไปก็เริ่มต้นใหม่หายใจเข้านึกว่าพุทหายใจออกนึกว่าโธ ตอนนี้ตอนจับภาพพระพุทธรูป จับภาพพระอันดับแรกให้ลืมตาดูพระพุทธรูปก่อน ถ้าเห็นภาพพระพุทธรูปก็จำภาพพระพุทธรูปไม่ได้พร้อมกันนั้นในใจก็นึกว่าพุทโธ หลังจากนั้นก็หลับตานึกถึงภาพพระพุทธรูป ภาวนาว่าพุทโธคือให้ใจเข้านึกว่าพุทธใจออกนึกว่าโธ แต่พอเผลอไปจิตเฟื่องภาพเลือนไปจากใจก็ลืมตาดูใหม่ ลืมตาไปแล้วก็หลับจำภาพได้แล้วก็หลับตาภาวนาตามนี้ นี่ตอนที่ภาวนาและประกอบด้วยภาพเป็นกสิณ เป็นกสิณด้วยเป็นพุทธานุสติด้วยเป็นอานาปานุสติด้วยสามอย่าง การรู้ลมหายใจเข้าออกเป็นอานาปานุสติ การนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นพุทธานุสติ การจับภาพพระพุทธเจ้าเป็นกสิณ ถ้าพระพุทธเจ้าสีเหลืองเป็นปิฎกกสิณ พระพุทธรูปนะพระพุทธรูปสีเหลืองเป็นปิฎกกสิณถ้าสีสีขาวเป็นโอทาตกสิณเป็นสีถ้าสีใสเป็นอาโลกสิณ นี่เวลาจับภาพไปในตอนแรกๆก็จะตัดภาพก็จะลืมบ้างเลือนบ้างเป็นของธรรมดาและในการต่อไปเมื่อจิตมีความเคยชินที่เรียกว่าสมาธิทรงตัว ภาพก็จะตั้งอยู่นาน คำว่านานก็อาจจะเป็นหนึ่งนาทีสองนาทีสามนาทีก็ได้และภาพก็หายไป ถ้าภาพยังเป็นภาพพระพุทธรูปตามเดิมตามที่เราเห็น อย่างนี้ท่านถือว่ายังเป็นอุปขึ้นเข้าเข้าสู่อุปจารสมาธิเบื้องต้นถ้าเราดูพุทธรูปรูปร่างสีเหลืองอย่างพุทธชินราชประเดี๋ยวทุกคนอย่าหน้าไปทางชินราช ถ้าจำภาพพุทธราชพุทธชินราชสีเหลืองได้จำได้ทั้งองค์ เราหลับตานึกถึงภาพนั้นภาพนั้นปรากฏกับใจไม่ใช่ลอยมานะภาพภาพปรากฏกับใจ อย่างนี้เป็นอุปจารสมาธิเบื้องต้นก็ถือว่าเข้าเขตดีแล้ว ต่อไปต่อไปจิตจะมีการทรงตัวภาพพระพุทธรูปจะมีการแจ่มใสขึ้นในใจ เมื่อภาพรูปแจ่มใสขึ้นกว่าเดิมอย่างนี้ถือว่าสมาธิสูงขึ้น ต่อไปถ้าสมาธิดีขึ้นไปกว่านั้นจิตใจจะชุ่มชื่นมีความอิ่มเอิบการทรงตัวดี ภาพพระพุทธรูปสีเหลืองจะค่อยๆกลายเป็นสีขาว จะกลายจากเหลืองทีละน้อยทีละน้อยทีละน้อยค่อยๆกลาย ในที่สุดก็จะเป็นสีขาว อย่างนี้ถือว่าเป็นอุปจารสมาธิขั้นสูงต่อไปจิตใจเราสามารถจะบังคับขอพระพุทธภาพพุทธรูปนี้จึงอยู่สูงขึ้น จะเห็นภาพสูงขึ้น ขอภาพนี้อยู่ข้างหลังจะเห็นภาพข้างหลัง เห็นภาพขอภาพอยู่ข้างซ้ายเห็นข้างซ้ายเห็นขอภาพอยู่ข้างขวาเห็นขวา ได้ขอภาพที่จงใหญ่ขึ้นก็ภาพก็ใหญ่ขึ้นขอภาพที่เล็กลงก็เล็กลง อย่างนี้ถือว่าอุปจารสมาธิสูงสุด เหมาะแก่การใช้ที่เป็นคุยาน ต่อไปถ้าภาพพระรูปมีสภาพใสยิ่งขึ้นเป็นแก้ว อย่างนี้กับเวลานั้นกำลังจิตเป็นฌานสมาบัติอันนี้ขอแนะนำพุทธานุสติกรรมฐานไว้เพียงเท่านี้นะเพราะว่าวันนี้ฝึกมโนยิทธิมโนยิทธิจริงๆเนี่ยก็ ก็เป็นพุทธานุสติเพราะอันดับแรกเราจะต้องนึกถึงภาพพระพุทธเจ้าก่อน เป็นคำแนะนำของครูต้องมีนึกถึงภาพพระพุทธเจ้าก่อนความเป็นทิพย์จึงเกิด และสำหรับญาติโยมที่มานี่เป็นญาติโยมใหม่ก็มีเยอะก็ขอแนะนำคำว่ามโนมยิทธิแปลว่ามีฤทธิ์ทางใจ คำว่ามีฤทธิ์ทางใจก็หมายความว่าทางกายเราที่ไม่มีฤทธิ์ แต่ฤทธิ์จะปรากฏทางใจนั่นก็คือว่าฤทธิ์ทางใจเราสามารถจะเห็นผีก็ได้ ต้องการเห็นสัตว์นรกก็ได้เห็นเปรตก็ได้เห็นสุรกายก็ได้เห็นสัตว์เดรัจฉานก็ได้ ทุกอย่างที่เราต้องการจะเห็นเห็นได้หมด จะเห็นพรหมโลกเห็นเทวดาเห็นนางฟ้าก็ได้ในเมื่อเราเห็นเทวดาหรือเห็นนางฟ้าหรือเห็นพระพรหมหรือเห็นสัตว์นรกเราสามารถจะไปดินแดนนั้นได้จึงชื่อว่ามีฤทธิ์ทางใจ และวิธีปฏิบัติ ของบรรดาญาโยมพุทธบริษัทสำหรับมโนยิทธินี่ให้ใช้คำภาวนาว่านะมะพะทะนะโยมนะ คือใช้คำภาวนาสี่คำเฉพาะมโนยิทธิ คือตามที่กล่าวถึงพุทธานุสติที่เมื่อกี้นี้ถ้าเวลาเราเลิกจากมโนยิทธิแล้ว ยามว่างๆเราจะใช้คำภาวนาว่าพุทโธได้ ไม่ห้ามกัน แต่ว่าถ้าจะใช้วิชาการของมโนยิทธิให้ใช้คำภาวนาว่านะมะปะทะ ถ้าญาโยมจะถามว่าสำหรับมโนยิทธิคือมีฤทธิ์ทางใจ จะใช้ได้เฉพาะนะมะปะทะอย่างเดียวหรือก็ต้องขอตอบว่าไม่ใช่ คำภาวนาของกรรมฐานกองนี้มีหลายสิบอย่าง แต่ถ้าที่เลือกเอานะมะปะทะมาใช้ก็เพราะว่าเห็นว่าได้เร็วแล้วก็มีสภาพแจ่มใสดี อันนั้นขอจำคำภาวนาว่าใช้คำภาวนาว่านะมะปะทะ เวลาหายใจเข้านึกว่านะมะ เวลาหายใจออกนึกว่าพะทะ แต่การที่ควบคุมลมหายใจที่ของบรรดาญาโยมพุทธบริษัทปล่อยลมหายใจไปตามสบาย อย่าบังคับลมหายใจให้หนักให้เบาให้ยาวให้สั้นหรือให้แรง เพราะว่าบางทีร่างกายให้ใจเบาญาโยมคิดว่าเรารู้สึกน้อย บังคับหายใจแรงอันนี้ร่างกายจะเหนื่อยไม่ถูกต้อง จะไม่มีผล ก็ปล่อยการหายใจของร่างกายเป็นไปตามปกติเวลาหายใจเข้านึกว่านะมะเวลาหายใจออกนึกว่าพะทะ นี่การปฏิบัติอย่างนี้อันดับแรกจะต้องได้ทิพยญาณก่อน ขอแนะนำคำว่าทิพยญาณเสียก่อน คำว่าทิพยญาณนี่ไม่ใช่ลูกตาเป็นทิพย์เพราะคนท่านที่มีลูกตาเป็นทิพย์ได้ก็ต้องอาศัยเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าหรือพรหม เพราะร่างกายท่านเป็นทิพย์ตาท่านจึงเป็นทิพย์ สำหรับพวกเรามีร่างกายเป็นเนื้อ ตาเป็นเนื้อตาทิพย์ไม่ได้ จะมีได้แต่เฉพาะทิพยญาณคำว่าทิพยญาณนี่คำว่าญาณนี่แปลว่ารู้ไม่ได้แปลว่าเห็น คำว่าญาณนี่แปลว่ารู้ถ้าแปลเต็มศัพท์คำว่าทิพยญาณแปลว่ามีความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิพย์ นั่นหมายความว่าให้เชื่อความรู้สึกทางใจครั้งแรก เวลาที่ปฏิบัติจริงๆครูก็จะให้ภาวนาจริงๆประมาณสิบนาที เวลาสิบนาทีได้ภาวนาว่าหายใจเข้านึกว่านะมะจะออกนึกพาทะ ตอนนี้ขอบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกคนจงอย่าอยากรู้อยากเห็นอะไรเป็นอันขาด เพราะว่าเวลาภาวนาความเป็นทิพย์ยังไม่เกิด ความเป็นทิพย์จะเกิดขึ้นในเมื่อต่อเมื่อครูแนะนำในด้านวิปัสสนาญาณ ขณะที่ภาวนาอยู่นี่ต้องการให้จิตทรงตัวจิตมีกำลัง หลังจากสิบนาทีไปแล้วก็จะมีคนเข้าไปนั่งกลางวง ถ้านั่งเป็นวงนะ ถ้านั่งเดี่ยวก็มีคนเข้าไปนั่งข้างหน้า ให้ทราบว่าคนที่นั่งกลางวงและคนที่นั่งข้างหน้าเขาจะเข้าไปแนะนำ ตอนนั้นขบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกคนเลิกภาวนาทันที ไม่ต้องภาวนา และการรู้ลมหายใจเขาออกก็เลิกไม่ต้องไม่ต้องรู้ ใช้กำลังใจไปฟังเสียงคนผู้แนะนำเขาจะแนะนำในการตัดกิเลส ขณะที่เขาแนะนำในด้านธรรมะในการตัดกิเลส เวลานั้นจิตของบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทจะค่อยๆว่างจากกิเลสทีละน้อยละน้อยจนกระทั่งจะสะอาดที่สุดแต่เมื่อกำลังจิตสะอาดจากกิเลสพอสมควรความเป็นทิพย์ก็เกิด เมื่อความเป็นทิพย์เกิดแล้วครูเขาจะถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีท่านผู้ใดมาอยู่ข้างหน้าบ้าง เขาถามถึงความรู้สึกไม่ใช่ถามไม่เห็น ถ้ามีความรู้สึกว่ามีให้ตอบว่ามีทันทีจะไม่ผิด อย่ายั้งตัวนะ ถ้าไปนึกว่าถูกก็ไม่ถูกแน่หรือไม่แน่เราสงสัยอย่างนี้อาจจะผิด ขอให้ทุกคนมีความรู้สึกว่าเวลานี้เราฝึกไม่ใช่เป็นผู้ทำได้แล้ว เขาถามมาเราตอบไปตามความรู้สึกผิดเป็นผิดถูกเป็นถูกเมื่อผิด เขาให้แก้แล้วก็แก้ใหม่ไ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 ม่แปลกอะไรจะได้ถูก ถ้าเขาถามว่าท่านที่อยู่ข้างหน้ามีความรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตอบตามความรู้สึกของท่าน เขาถามว่าแต่งตัวสีอะไรก็ตอบตามนั้น ตอนนี้เกิดความรู้สึกของจิตหรือความเป็นทิพย์ของจิตในบรรดาญาติโยมทุกคนโปรดทราบว่ามีกำลังไม่เสมอกัน บางท่านก็มีความเป็นทิพย์น้อยบางท่านก็มีความเป็นทิพย์มาก ทั้งนี้ก็เพราะกำลังใจที่ปฏิบัติมีกำลังใจไม่แน่นอนนัก ก็เป็นว่าท่านที่มีความเป็นทิพย์น้อยจะมีแต่ความรู้สึกอย่างเดียวจิตไม่เห็นภาพ ท่านที่มีจิตสะอาดปานกลางมีความเป็นทิพย์ปานกลาง จิตจะมีความรู้สึกเพราะว่าจิตเห็นภาพแต่ไม่ชัดเจนนัก ท่านที่มีจิตสะอาดถึงที่สุดจิตจะมีความจิตมีความรู้สึกเพราะว่าจิตเห็นภาพชัดเจนแจ่มใสมากฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้ก็ขอให้ทุกคน ตั้งใจ เรียกยอมรับนับถือความรู้สึกของจิตเป็นสำคัญให้ใช้กำลังจิตเป็นสำคัญ จะเห็นภาพหรือไม่เห็นภาพนั้นไม่สำคัญ ในเมื่อเขาถามมาเรามีความรู้สึกยังไงตอบทันทีตามนั้นให้ถือความรู้สึกของจิตเป็นสำคัญ นี่การปฏิบัติอย่างนี้ก็เป็นการเปลื้องความสงสัยในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคนตั้งแต่เกิดมาจำความได้รู้เรื่องคำพูด ก็ยังมีคนเขาพูดให้ฟังว่าเกิดแล้วก็มีความแก่มีความป่วยไข้ไม่สบายมีความตายในที่สุด เมื่อตายจากความเป็นคนแล้วถ้ามีบาปสิงใจก็จะไปสู่นรกบ้างเป็นเปรตบ้างเป็นอสุรกายบ้างเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้าง ถ้ามีบุญสิงใจเราอยู่ก็จะเกิดเป็นคนบ้างเกิดเป็นเทวดาบ้างเป็นนางฟ้าบ้างเป็นพรหมบ้างปณิพานบ้างเวลาเหลือประมาณสักสี่นาที ก็จะขอแนะนำบรรดาญาโยมพุทธบริษัทว่าท่านที่ปฏิบัติกรรมฐานได้อย่างเบาที่สุด นั่นก็หมายความได้ง่ายได้ว่าได้ขั้นต้นๆเบาๆอย่างมัตตกุณลีเทพบุตร แต่ความจริงมัตตกุณลีเทพบุตรเขาไม่ได้ปฏิบัติกรรมฐานนะฟังเรื่องราวของมัตตกุณลีเทพบุตรสักเล็กน้อยเวลาเหลือนิดหน่อย คือว่าท่านมัตตกุณลีเทพบุตรนี่ในตระกูลนี้เขาไม่เคารพพระพุทธเจ้า เพราะว่าเป็นตระกูลของพราหมณ์ เพราะพ่อมัตตกุณลีเทพบุตรจริงๆก็เป็นพราหมณ์เป็นเป็นครูสอนเป็นครูสอนวิชาการของพราหมณ์ ในเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จไปในเมืองนั้นผ่านหน้าบ้านของเขาบ้านนี้ไม่เคยใส่บาตร ไม่เคยฟังเทศน์ ไม่เคยแม้แต่ยกมือไหว้ ในการต่อมาปรากฏมัตตกุณลีเทพบุตรสมัยที่เป็นคนเป็นลูกของอาจารย์ผู้เป็นมหาเศรษฐี ก็เริ่มป่วย เมื่อเธอป่วยขึ้นมาแล้วพ่อเป็นมหาเศรษฐีแต่เสียดายสตังค์ จะซื้อยามาให้ลูกก็เกรงว่ามันจะแพง จะหาหมอมารักษาก็เกรงว่าจะเสียสตังค์มาก จึงไปถามหมอว่าลูกชายเป็นโรคผิวเหลืองผอมเหลืองแบบนี้จะรักษาด้วยยาอะไรหมอบอกยาตำรากลางบ้านมาให้ แกก็ไปเก็บมารักษามันก็ไม่ถูกกับโรคในที่สุดลูกก็ป่วยหนักลงไปทุกทีทุกที นี่ท่านมหาเศรษฐีและพราหมณ์คนนี้มีความรู้สึกว่า ขณะที่ลูกชายของเราป่วย แต่ว่านอนในห้องที่เป็นสิริคือห้องที่มีสมบัติมากมีเครื่องประดับมากบ้านมหาเศรษฐี ดีไม่ดีญาติของเราทราบว่าลูกชายของเราป่วยก็จะพากันมาเยี่ยม เมื่อพากันมาเยี่ยมเห็นของที่มีค่ามากๆอย่างนี้คนนั้นก็จะขอนั่นคนนี้ก็จะขอนี่ ถ้าเขาขอเราก็จำเป็นต้องให้ที่ให้เขาเพราะลูกป่วย ทางที่ดีสองคนตายายก็ช่วยกันยกลูกมานอนที่ระเบียงเรือน เพื่อว่าญาติมาเยี่ยมจะได้ไม่เป็นไรมันจะไม่เห็นของที่มีราคามาก ลูกก็ป่วยหนักลงไปทุกทีในที่สุดลูกชายก็มีความรู้สึกว่า พ่อแม่ทั้งสองคนไม่เป็นที่พึ่งของเรา ไม่สามารถจะช่วยเราได้ทรัพย์สมบัติในความเป็นมหาเศรษฐีก็ไม่สามารถจะช่วย ความป่วยไข้ไม่สบายของเราได้ คิดว่าความตายจะเข้ามาถึงเราแต่ว่าตามข่าวเขาบอกกัน เขาบอกว่าพระสมณะโคดม ที่เขาเรียกกันว่าพระพุทธเจ้า เป็นพระที่มีความเมตตาสูงสงเคราะห์ไม่ว่าใคร ใครไปหาท่านท่านก็ช่วยทุกคนทุกคน เธอก็ตั้งใจคิดนึกถึงพระพุทธเจ้าว่าขอให้มาช่วยหายจากความเป็นโรค ขณะที่เขานึกถึงพระพุทธเจ้าอยู่อาการไข้ก็ไม่ดีขึ้นมันก็ป่วยหนักขึ้นมาทุกที แต่เขาก็ไม่ละการนึกถึงต่อมาวันหนึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จบิณฑบาตผ่านหน้าบ้านหลังนั้น แม้แต่กุณฑลีเทพบุตรก็อยากจะยกมือไหว้แต่ยกมือไหว้ไม่ไหวเอาแค่นึกตั้งใจขอให้ท่านช่วย ในเวลาไม่ช้าต่อมาก็ตายอาศัยที่นึกถึงพระพุทธเจ้าความจริงไม่ได้นึกถึงความเคารพ ตั้งใจนึกถึงต้องการให้มาช่วยหายป่วย เขาก็ไปเกิดมันเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก มีวิมานทองคำเป็นบริเป็นเป็นที่อยู่มีนางฟ้าหนึ่งพันเป็นบริวาร มีต่างหูเกลี้ยงไม่มีเครื่องประดับ มีแต่ต่างหูเกลี้ยงเกลี้ยงเป็นทองเกลี้ยงไม่มีเครื่องประดับ จึงมีนามว่ามัตตกุณลีเทพบุตรแปลว่าเทพบุตรผู้มีต่างหูเกลี้ยง ในเมื่อเธอพิจารณาทิพสมบัติว่าเราเกิดมาได้ทิพสมบัตินี่เพราะอะไร ก็ทราบว่าก่อนจะตายนึกถึงองค์สมเด็จพระจอมไตรคือพระพุทธเจ้าให้มาช่วย แต่ทั้งทั้งที่เราไม่ได้นึกถึงด้วยความเคารพแต่ว่าอาศัยบุญที่นึกถึงท่านเป็นปัจจัยเกิดเป็นเทวดาได้จึงนึกถึงพ่อมาดูพ่อเวลานี้พ่อเวลาที่เราอยู่มีความขี้เหนียว จะซื้อยาก็กลัวแพงจะหาหมอกลัวเสียสตังค์มาก เวลานี้พ่อไปยืนร้องไห้ที่ปากหลุมหลังฝังศพต้องการให้เราไปเกิด เธอต้องการจะทรมานพ่อจึงแปลงตัวคล้ายเดิม มายืนใกล้ๆเห็นพ่อร้องไห้เธอก็ร้องมั่งท่านมหาเศรษฐีก็มีความรู้สึกว่าเราร้องไห้นึกถึงลูกชายที่ตาย แต่ว่าเจ้าหนุ่มคนนี้มาร้องไห้ต้องการอะไรจึงเข้าไปใกล้ถามว่าโพปุริสะดูก่อนบุรุษผู้เจริญเธอร้องไห้ต้องการอะไร มันได้กุณลีเทพบุตรก็ถามว่าท่านร้องไห้ไปต้องการอะไร ท่านมหาเศรษฐีก็บอกว่าท่านพ่อนะ ฉันร้องไห้นึกถึงลูกชายที่ตายไปแล้ว อยากให้ลูกชายมาเกิดใหม่ มันได้กุณลีก็บอกว่าที่ผมร้องไห้เพราะผมมีรถทองคำอยู่คันหนึ่งสวยมาก แต่ยังไม่มีล้ออยากจะได้ล้อหาล้อไม่ได้ แต่มหาเศรษฐีก็ถามว่าเธอต้องการล้ออะไรต้องการล้อทองคำและต้องการล้อแก้วมณีจะหาให้ เทวดาก็มีความคิดว่าเมื่อเราเป็นมนุษย์ป่วยไข้ไม่สบายหม้อพ่อเสียดายไม่ได้ค่ายา เมื่อเราตายไปแล้วเจอคนหน้าตาคล้ายๆกันแบบนี้ท่านไม่ไม่มีความเสียดายจะหาทองคำและแก้วมณีมาทำล้อให้ จึงบอกกับท่านพ่อหวังจะทรมานว่าผมไม่ต้องการทองคำเป็นล้อผมไม่ต้องการแก้วมณีเป็นล้อ ผมต้องการดวงจันทร์และดวงอาทิตย์มาเป็นล้อรถข้างละข้างอังข้าง อย่างอย่างละข้าง ท่านมหาเศรษฐีก็ตอบว่าเธอบ้าเธอก็ตอบว่า ผมต้องการสิ่งที่มองเห็นกับคุณลุงต้องการสิ่งที่มองไม่เห็นใครจะบ้ามากกว่ากัน เป็นอันว่าท่านมหาเศรษฐียอมในที่สุดเธอก็แสดงตัวเธอน่ะคือลูกชาย เวลานี้ไปเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก
เวลาเวลาที่มองดูหมดแล้วนี่วันนี้ก็รวบรวมกันมาก ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านท่านที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทุกท่านสวัสดี